ฝนตกมัน
สวัสดีครับอยู่กับช่องเด็กน้อยเกมครับว่าจะมาเล่นเกม
แล้ว
มายคราฟ นะครับผม เป็น มายคราฟ Lucky Block โอ้ย
กันตนเหม็น กันไม่ได้แล้วโห
แล้ว
ไม่เอาใช่ไหม
เอาดิ
ไม่ให้
แล้วไง เอ้ยเอ้ย
นี่ไม่ให้ก็คือ
Lucky Block ของกันของกันของกัน ได้นะโพ
ไม่ได้บอก
ได้นะโพ อุ้ยได้ซอมบี้
ตายยังกันตาย
ไปออกไปแล้วดึงออกมา
กันให้เราไปการว่ะ
เออไปมันไป
พี่ก็จะไป
กำลังจะไปอยู่เนี่ย อาหารอยู่ไหนโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
การซอมบี้
ช่วยด้วยไอ้กันไอ้กัน
เจอเนียนตกหน้าผา
เออก็ตก
แล้วเราตายหมดเลย
เออตายหมดเลย
ตอนแรกวออยู่พี่ไม่ได้เล่นนานไงเลย
เออ อ่ะ
เล่นไม่ค่อยเก่ง
รอบนี้มือใหม่นะครับผมแต่ถ้าเกิดผมชนะทุกคนต้องกดติดตามนะ
เอาอีกแล้วอ่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดเราแพ้
ก็กด
เอ้า งั้นเราโดดข้ามเราได้ไหม
เอ้ยอย่า
เอาการบอกแพ้จะได้กดติดตามอ่ะ
ไม่เอา
เอาก็แพ้คนจะได้กดติดตาม
โอ้ยอะไรนะ คุณโดดฆ่าตัวตายคนขนตามถ้าทำได้ที่ไหวนะ
คนพูดอ่ะ
ได้น้ำด้วย ไว้ฝนตกนะผะได้สโนว์แมน
สโนว์แมนของพี่ไม่ใช่เหรอ
ของกัน
ของพี่
ของกัน
เนี่ยมันเป็นตามหลังพี่
นั่นมันมีสองตัวไง
อ๋อ กันไม่บอกอ่ะ กันบอกช้า
นากี่บอก
ทำไมพี่ไม่ได้อาวุธอะไรดีๆเลย
เออ
เฮ้ยได้ละวะ
เพื่อนแล้วเพื่อนได้เกาะเพชรอ่ะเออ ได้บล็อกสลาม
เนี่ยมันโหดเลย
สโนว์แมนกันไปไหนอะ ไปกลางยัง
ยังไม่มีดาบเลย
กันก็ยังไม่มีเนี่ย แต่ก็ต้องไป
ไปทำไม
บล็อกสลามครับผม เกือบ โอเคบล็อกสลามนี่ยืน เห็นเด้งด้วย เอาดึง
ทำอะไรกัน
ของเพื่อนของเพื่อนนะเพื่อนของเพื่อนนะไอ้ของเรานะ หาย หาย ได้แหละ อูได้ธนู และ pickaxe ด้วย pickaxe ขุดเพชร เฮ้ยเพื่อนอย่าของเรา ขุดเพชรเลย หนีเพื่อนหนี
การหลัง
อุ้ยไหนไหนไหนอุ้ยเกือบตกเกือบตก ช่วยด้วย
ช่วยอยู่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 
อยู่ไหนมันอยู่ไหน พี่การ
ไม่ช่วยพี่เลยอะ
อันกันไม่มีอันกันไม่มีดาบกันมีแต่ pickaxe
ลงมันลงมันเพื่อนดีอยู่เพื่อนดีอยู่
ลุมลุมลุม เออ อ้า
แล้วตายหมดเลย
เหลือคนหนึ่งอ่ะ
ช่างหัวมันมันไม่ช่วยเรา
โอ้มือใหม่ พวกเรามือใหม่หมดเลย
แม่มือใหม่เราเล่นนานแล้วแค่เรากลับมาเล่น
กลับมาเล่นเนี่ยตอนนี้กลายเป็นมือสมัครเล่นแทนได้ไง พวกเรากลายเป็นมือสมัครเล่นแล้ว
เล่นของมือสมัครเล่น
ได้กลายเป็นมือเล่น ไม่ใช่มือสมัครเล่นนะคือมือเล่นได้ดาบสีทองอะดาบ knockback หรือเปล่า
อืมดาบเราไปไหน
ไม่รู้ใช่ดาบ knockback หรือเปล่า
งั้นกันก็อ่านเลย
อู้ได้หน้าไม้แต่ไม่ค่อยแต่ใช้หน้าไม้ไม่เป็นอุ้ยอุ้ย
ก็เช็ดย่าโหดอยู่นะ
ได้หมูด้วย ถ้าเกิดเราผลักหมูตกไปจะเป็นไรไหม
ก็ไม่เป็นไรหรอก
เอ๊ะผลักไปเออตกไปเลย ได้วัวเอามาเพื่อ อาหารใช่ไหม ตกไปแล้วตัวหนึ่ง ตกไปแล้วตัวหนึ่ง
นี่ยาหิว
อุ้ย วัวแค่กระตีวัวนี่โดดปลากลัวเลยเหรอ
อะไร
ได้ที่ตกปลาด้วย เกิดเราตกปลาในแมป Lucky Block ละแล้วมันมีน้ำมาจะทำยังไง
อืม
อุ้ยได้กระบองเพชร ตอนนี้น้ำท่วมโรงแรมแล้ว นาย ถ้ามันไม่มีอะไรอ่ะ ขอ
เอ้า
อะไร
snowman มันเดินผ่านกล่องแล้วกล่องหายเลย
จริงดิ
อ่ะอ่ะ
<laughs> สโนว์แมนใครอ่ะ
snowman ใคร
โอ๊ยพี่กางเพื่อนตก เพื่อนเดินตกหน้าผา
เรื่องของเพื่อน
มีซอมบี้มาหากันด้วย ซอมบี้
อะไรซามี่ทำไม
อันการเดินตกหน้าผา เพื่อนตกไปแล้วแกก็เดินตกตามอ่ะ ไม่เป็นไรเราฝากความหวังไว้ที่พี่การ พี่การ snowman มีตั้งสองตัวเลยอะ
ไปไป ตายเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
แต่พี่ยังไม่มีอาวุธเลย
โอ้ยแสบตา พี่การเหลือพี่การ กับเพื่อนอีกคนนึงนะ
ไป
พี่การมัน
มาดิมาดิมาดิ
มีดาบ โอ้ว่าอิดอัดบล็อกด้วยแตงโม พี่การมันมาแล้ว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 สู้กันอยู่มันสู้กันอยู่สองคนนั้นอะ
ขอ ให้บอกให้มันสู้กันไหม
ตายคนหนึ่ง
ตายยัง
ตายคนหนึ่งตายคนหนึ่ง วันนั้นไม่เห็นแหละกดย่องดิ นั่นไงพี่การด้านหลังด้านหลังดาบเพชรมันดาบเพชร
อ่ะ ปึ๊บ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 
มันดาบเพชรมันดาบเพชรเลยมันดาบเพชร พี่การมี
มันไม่ตกอ่ะงั้นทำไง
ไม่และพี่การมันไม่ฝาก ควรจะฝากความหวังไว้ที่เพื่อนนะเมื่อกี้ เดี๋ยว
ไม่สนเริ่มตามใหม่
โอ้คุณฝากความหวังไว้ที่พี่การ
งั้นไม่ฝากความหวัง เริ่ม ทำไมผมเดินมันแปลกๆ ไม่ได้นานเลย มูได้ขวาน
ในนี้มีฟางในนี้มี lucky block หนึ่ง ได้ TNT ครับผม เอาไว้สำคัญมากเนี่ย TNT อ่ะ
นี่กันมันมีเพชรซ่อน
อะไรพี่การ อะไรนะ
มันมีเพชรซ่อนอยู่ที่ฐาน
แล้วไงเมื่อกี้อะไร พี่การก็ต้องการฟางในนี้มี lucky block ด้วย คืออะไร
โอ้ การช่วยด้วย
อะไรอยู่ไหน
พี่ลอย
เอ้า ลอยไปเยอะเลยไหม นั่นไงอยู่บนนั้นเห็นแล้ว
ปลาสลามไป
เห็น พี่การลอยแล้วใช่ไหม
ได้ โอ้
พี่การจะตายยัง
ยังนั่นเหลือเยอะอยู่ เอ้ยได้เกาะ เยี่ยม
เยี่ยมบ่
เยี่ยมเยี่ยมได้เกาะได้เกาะ
ออม just cut โดนช็อกเกอร์คือ
ฆ่าตัวช็อกเกอร์ก่อนดีกว่า
โจ๊กเกอร์ มีดำดำดำด
เรียบร้อยตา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 ยเออ
ตายตายตาย
โอ้แล้วโดนสองดอก
สองดอกสองดอก สวย
สวยอะไรพี่ลอยเนี่ย
ๆลอยเหรอ
การมีระเบิดใช่ไหม มันไปกลางกันหมดเลยอะ การอยู่ไหน
เดี๋ยวก็แบบอยู่นี่อยู่นี่
เพื่อนทำอะไร
ไม่มีเกาะเลยอ่ะมีใครมีเกาะให้บ้าง
การเพื่อนมันขุดอ่ะ
มันก็มีทีนทีเอาไหม
กัน
ระเบิดอ่ะ
มันขุดไปไหน
หาเพชรล่ะ
การพี่รู้นะเพชรอยู่ไหน
ที่ไหน
เงียบไว้เงียบไว้ ตอนนี้พี่ยืนอยู่
จริงดิ
จริง ขุดแล้ววางระเบิด
พี่การขอพี่แอ๊ พี่แอ๊
อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนมันขุดไม่ได้เออ วางระเบิดแล้วก็จุดแล้วก็รีบวิ่งหนี อย่าให้เพื่อนรู้อย่าให้เพื่อนรู้
ไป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  พี่การ
รีบเก็บ
รีบเก็บเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บละเก็บละ
เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าระเบิดเพื่อ
การตรงนี้มีอีกนะ
ไหนไหนมีอีก4 ลูก
นี่ไง มาอยู่มาดู
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวพี่คราฟดาบให้มัน
มาเดี๋ยวกัน จุดทีอีกรอบนึง เก็บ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 
กันเก็บกันเก็บ
เก็บเก็บ เรียบร้อย
การเอาไปคราฟอะไรก็คราฟเลยคนละ บล็อก
คนละบล็อกไง เอาครับกรอบเพชรเลยเพราะกันไม่มีเกราะ เกราะกับดาบเนี่ยสำคัญกว่ากัน
สำคัญทั้งคู่
นั่นกันครับ เพราะกันมีธนูเนี่ยนั่นกันขอครับเกราะ
คือพี่มีเกาะอยู่แล้วไง
โอ้โหวิการและค้างจัด
ค่อยๆต่อค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ ตารางนี้เป็นพวกเราปะนะ
ไม่รู้
มันเหลืออีกสองคนนะ
เควิการ
ปาสลามขึ้นไป ไม่ถึง อยู่กันมีบล็อกเพชรอยู่ตรงกลางเนี่ย
เอามาเอามาเอามามีระเบิดนะ
กันก็ไป
สลามนี่เป็นพวกเราปะเนี่ย
เอาเอง สลามพี่
เอาเพชรไหม พี่การมีคนไปกลางแล้ว
ใช่
และตรงนี้มี
เอ้ยเอ้ย
พี่การอยู่ไหน
เอ้ยเอ้ยนายนายนาย
ผมไม่กล้าไปดูเลย
นายโดนสลามไปโดนสลามไป
เดี๋ยวตามไปนะ
กันอู่เพื่อนโดนระเบิดเพื่อนโดนระเบิด
ไม่เพื่อนอย่า
โอเคเพื่อนยังไม่ไหน
ยังไม่ตายระเบิดของใคร
ของศัตรู
ของพี่การ
กันพี่กำลัง สู้กับไอ้คนนี้ มาดินายมาดิ เจอกันได้นะ
พี่การอย่าเพิ่งสู้กัน เอาพี่การกับเผลอกินนม
เรียบร้อยตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือบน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 
เดี๋ยวกันมีฮานูอยู่
เหลือกลางเหลือกลางไปยานไปกลางไปยาน
เดี๋ยว พี่การเดี๋ยว มันอุดบล็อกอะ
ค่อยๆย่อค่อยๆย่อ
โอ้โหกันมี เพื่อนหนี ไหวพริบไม่ค่อยดีอ่ะ
อุ้ย เอาไงดี ไหนไป อุ้ย แปะแปะ
การเพชรเนี่ย
ทำไม
พี่การเป็นคนจุดทีนที
ตรงไหน
พี่การศัตรูวางทีนที
แล้วตอนนี้ศัตรูไปไหนละ
อยู่มันกดย่องด้านบนนู่น
เห็นอยู่เห็นอยู่ ไม่ถึงหรอกนาย
แต่นี้
การระวังการระวังมันอยู่บนนั้นนะ
จริงดิจริงดิ
มันอาจจะตีกันตกได้
ถ้าตีกันตกนี่จบนะ ตีสลามพิการนี่เป็นอะไรเนี่ย ใครมันทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยการขึ้นเลยขึ้นเลย
ไหนไหนไหนขึ้นเลยใช่ไหม
การอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างไหม
อยู่ล่างอะสูบขึ้นไป
เออมันโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไหนเย้ กดติดตาม
เฮ้ย
เย้
ไปอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งก็ได้ผมชนะรอบหนึ่งแล้วฐานเดิมด้วย
ชนะเหมือนเดิม
ด่านเดิมด้วยนะ
เราก็จะชนะเหมือนเดิมไง
ถ้าเกิดแพ้
ก็คือแพ้
แต่ถ้าเกิดเราชนะรอบหนึ่งแล้วรอบนี้แพ้แล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็แย่ง lucky block กันด้วย
น่าจะได้ EMP
ได้กอไผ่มาเพื่อ
ช่วยด้วย
อะไรอะไรพี่กัน
ติด
ตัวซอมบี้เหรอได้ snowman ด้วย
เอามาทำไม
ไม่รู้ ได้TNT ละ ได้เค้กได้เค้ก พี่การด่านนี้มีอันนี้ใช่ไหม
มีอะไร
อันนี้ไม่ใช่เหรอ อะไรเพชรอ่ะ เห็นได้เปล่า
วิการที่ได้ ไอ มันเป็นเกาะ
พี่การเพชรอยู่ไหนอะ
ก็เดี๋ยวค่อยหายังไม่มี TNT
กันมี
ฮะเอามาจากไหน
เนี่ยเจอละ
เฮ้ยกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บอันนี้ก่อน
ไม่ทันละ
โอเค
โอ้ยเก็บ
เก็บ
อีกอันหนึ่งพี่กาวไหม
เอาไปเก็บละ
เอาไปเลยใช่ไหม
แขวแข่งกันอย่าตายก็พอ เดี๋ยวพี่ค้ามต่างไม้เอาเดี๋ยว
โอเค อุ้ยหนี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 
กันโดนระเบิดตาย
อ่ะ เกือบตก
เกิด ตกอ่ะ
เสียเพชรเลย พี่การเหลือแค่เราสองคนแล้วทำไม
สี่ครบเหมือนเดิม
พี่การมีกล่องคาปะเนี่ย
มีดิมีลูกค่ะ
โอเคเดี๋ยวอันกันมีอันกันโอ้โหได้เพชร18ก้อนเลยอ่ะ
มีจะค่อยๆดอก
โอเคเดี๋ยวกัน พี่การกันได้เหล็กด้วย
โอ้ยดาบพอ เว้ยนั่นกัน
พี่การมีเตาเผาเนี่ย
มาดิมาดิ มาดิ มาดิอ๋อตีไม่โดนตีไม่โดน
มาดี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 อะไรเนี่ย
ตีไม่โดน เรียบร้อยหนึ่ง
เสียงอะไรเนี่ย
โอ้ยกันก่อโหดมาก
ฝึก มีดาบเพชรนะอันนี้คืออะไรเนี่ย
ดูเกาะพี่ดิ เฮ้ยกันมีทีอะไรอยู่ไหม
มีอยู่
เฮ้ยกันระเบิดอีกอันนึงกันเกาะเพชรทั้งตัวนะ ตรงกลางอ่ะมี
งั้นแกขอหน่อย
จะทำไม
พี่การไม่เอาเหรอ
ไม่เอาการที่ตาย
พี่การ
ล้างหลังการสู้ได้อย่าโดนตีตกก็พอ
ว้ายกันระเบิดเพราะชินที โดนแรงระเบิดเพราะชินที
จบเลยมาอีตาหนึ่งอีตาหนึ่ง
แต่ด่านใหม่เลย ด่านเรือยอชต์ ระเบิด นี่การตายตอนกันระเบิดทีแล้วจะเก็บเพชรพอดีอ่ะ
กันโดนระเบิดตัวเองตก
<laughs> แรงเยอะ
มีก่อเพชรไว้ทำไมไม่ถามแค่นั้น
เฮ้ยได้ pickaxe เพชร อะไร creeper
ไม่ ซอมบี้เกาะเพชร
เฮ้ยฆ่าได้ก่อเพชรนะ
ก็ถ้ามันฆ่าได้อ่ะ
อันกันได้กระทาเวทที่มีหัวใจอ่ะ
เฮ้ยฮิวเลือดได้ฮิวเลือดได้
แล้วก็เพื่อนแย่งอ่ะตอนเนี้ย
เรียบร้อยซอมบี้ตาย
เอาก่อเลย
ดูเกาะพี่ดิ ได้เกาะพี่ไหม
อุ้ยเพื่อนแย่งโคงอ่ะไหน ก่อคนเยอะ อันกันมีแค่
เกาะ
pickaxe เพชรอ่ะโหดไหม pickaxe เพชร
ก็ขุดของไง
ก็โหดไหมถามว่าโหดไหมแค่นั้นแหละ แล้วก็เพื่อนแย่ง lucky block
มีดาบไหมพี่อยากได้ดาบ อ๋อมันฝรั่ง โอเค
เพื่อนหนี
กันแต่พี่ไม่มีดาบ
ที่การเหมือนเพื่อนยืน AFK อ่ะ
เรื่องของเพื่อน
เอ้าเฮ้ยแล้วเพื่อนต่อบล็อกแบบมีรูได้กันตกเลย ฝากที่เหลือนะ
ป้ายว่าอะไรกันอะ
ถ้ารอบนี้พี่การชนะทุกคนต้องกด2เท่าเลย
กด2เข้ากดติดตามแล้วกดยกเลิกไง
<laughs> ไม่ใช่คือแบบต้องกดเยอะๆอ่ะ
ไม่พี่เอาเกาะให้เพื่อนก่อน เอานี่นาย
พี่การเกาะโหดมากเลยอะ
นายเอาอันนี้ไปเอา
ถ้าเกิ ดพี่การได้หมวกนี่ทั้งตัวนะ
เออนายเอาไป ก็ไม่หมดให้นาย
ก็ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเพื่อนให้หมวกอะอยู่ตัวที่ตัวเพื่อนอะที่การเกาะเพชรทั้งตัวน่ะ อะไร อะไร พี่การอยู่ไหน
การไม่ได้อาวุธละ
เอา
ค้อนทอ
จริงดิ
แต่มัน
ค้อนทอ
damage แค่5นะ มันไม่ได้แรงเลยค่ะ แต่พี่มีนอนแอปเปิลไงแอปเปิล enchant พี่จะค่อยๆต่อนะ พี่กดโดดอะไรนะทำไง
ไม่รู้อะ
โดดด้วยนะ
พี่การส
นี่นายสวัสดีนาย
ตูหินหรือเปล่า
สวัสดีนายสวัสดี
ค้อนทอไปเลย
มันใช้ยังไง
มันดำน้ำอยู่อะเอ้ยพี่การนี่
หนีไปไหนนายหนีไปไหน อุ้ย
นายกี่บอกหายากนี่
ไหนอะเมื่อกี้ว่าหายาก
นั่นน่ะไอ้บล็อกตรงกลางอะมันเป็นไนกี้บล็อกของแร่
มันอยู่ด้วยกันอะโอ้โหฟ้าผ่าไม่โดน
ฟ้าผ่า แล้ววางลาวานี่ใครวางนี่พี่การเก็บมีการมีถังน้ำไปเอาลาวาแล้วก็ไปวางตรงนั้นเลย
มาดิ ยิงไอ้เกาะกาก่อนนะ ยิงเกาะกายิงเกาะกา
เดี๋ยวอันนั้นมา AFK
ยิงเกาะกา
มัน AFK พี่การเหลือคนนึง แล้วเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนคนที่มันอยู่พี่กากันเจอเพื่อน AFK อะมันแค่
การไม่ว่ายังไงเราก็ชนะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน ไม่ใช่อยู่ที่บ้านดิตอนนี้มันอยู่ที่ฐานไม่ใช่อยู่ที่บ้าน
โดนโอ้ เกือบตายดินายนายเกือบตาย
โด พี่การระวังระวังระวัง
เกือบตายเหรอเกือบตายเหรอ
กดติดตาม2เท่าดิค่ะ
ปิดคลิปเลย
โอเคสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้พี่ดีเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
พี่แบกอะไรกันอ่ะ